สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้วันคริสต์มาสนะ สวัสดีทุกคน Merry Christmas and Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ วันนี้และ New Year เนี่ยของป้าก็จัดเสร็จแล้ว ตอนนี้ รออาหาร รอลูกสาวมา วันนี้ไม่ต้องทำงาน แฟนก็ทำกับข้าว ป้าชอบของสวยๆไง เดี๋ยวหันตุ๊กตากลับมาก่อน เมื่อกี้ถ่ายรูปตรงนั้น มานี่ มานี่ วันนี้ให้ดูข้างใน เขาก็เหมือนไอ้นี่ card ได้ card มา ตอบบางคนก็ไม่ทันเลิกงานแล้ว นี่ card ใบนี้สวย card ซานต้า อันเนี้ยต้นคริสต์มาสบ้านเราก็มีไหมเนี่ยแต่เลี้ยงยาก ใบร่วงดีจังเลย เนี่ยแต่มันสวยนะ สวยดิ เตาไฟ เตาไฟ เอาเตาไฟอุ่น ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เปิด heating อ่ะ ไปหันหน้ากลับไปทางนู้น เดี๋ยวหลานก็มาแล้วรอหลาน มีความสุขวันหนึ่งทำงานเหนื่อยแต่ป้าทำเองนั่นแหละเนี่ย ติดไฟเองแขวนหลานตัวน้อยอะ3 ขวบ เขามาถึงเขาเจอไอ้นั่นยังเหลือนะเขามาแขวนเป็นพวงหมดเลยเนี่ยสองอันสองอันของหลานเนี่ยตัวเล็กๆกันเนี่ยเขาชอบ เอาช็อกโกแลตไว้ล่อหลานเนี่ยวันนี้ก็มีความสุข ไม่ต้องทำงานไง เออ ดอกไม้ป้าไหมเอาไว้เสียบตกแต่งบ้านเนี่ยป้ามาเสียบผัวเดี๋ยวพาไปดูห้องกินข้าว บันไดขึ้นบ้าน จะให้ดูโต๊ะกินข้าวนะ ชามพามเนี่ย จัดเมื่อคืนนี้ แล้วก็มาต่อตอนเช้า เมื่อวานเลิกงานป้าเลิกงาน5 โมงไง ไม่มีเวลา จะทำแบบที่ร้านลืม ไม่ได้ทำนานแล้วเลยทำแบบใบพัดแล้วก็เอาใส่แก้วเนี่ยก็สวยดีนะทุกคนเอาไปใช้ได้เนี่ย แหมแล้วก็ดอกลายมันพอดีเลยเนี่ย พอดี เลย
Oi, oi, oi!
โอ้ยทำวิดีโออยู่จ้ามาแล้วลูก เข้าวิดีโอไหมจ๊ะ
Merry Christmas!
เนี่ย
What you got on your feet?
Oh, you look nice.
อ้อมอ้อม
Thank you. I make an effort, you see.
สวย
I can block the neighbours in.
มากันแล้วมากันแล้ว เดี๋ยวแอบดูหลานสิ
They've let me block the neighbours. They've let me block the neighbours' driveway. Can't park nowhere. It's all blocked up.
มากันแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เพราะอาหารนี่เขาเสร็จแล้วไง
I've got
ให้ดู
On the drive.
จะให้ดูเทโบ นี่ลูกชายเขาไปซื้อไอ้นี่มาใส่ เนี่ย ไอ้ที่ขูดไงถ้าใครขูดได้เงินก็ได้เงินน่ะ
Oh, is it?
ป้าทำเองทำทุกปีทำเองอ่ะ จะไปดูในครัวสิ ว้าว
I came across
เห็นไหมสตาร์เตอร์
tree. I felt the branches of it looking at me.
เนี่ย
Is this the place I used to love? Is this the place that I've been dreaming
แล้วก็ไอ้นี่ยังอบอยู่ในตู้
of?
ไก่งวงกับหมู
I'm getting old and I
ป้าไม่ได้ทำหรอกนะ
to rely on.
แฟนเขาทำ
If you have a minute, let me
ให้ดูอาหารอีกทีหนึ่งดูอาหารฝรั่ง
about it somewhere only we know. It's the
เดี๋ยวเขาก็จะเอาปลาไซมอนเนี่ย ใส่ในจานเนี่ย
somewhere only we know.
แซลมอน นี่ขนมปัง แตงโมป้ามีแตงโมด้วยนะ
We.
อ่า
See her. But they know we want them early in the morning, and he said, "Oh, I'll bring them back up 10 o'clock."
10 o'clock.
So that means, can you imagine telling him he can't open his presents until the girls get home? Because that's what I mean. So, but they'll all be under the tree, he knows.
You want go inside?
Who's this?
Video.
Video.
Live.
What, Thailand?
<laughs>
She's got family.
No. YouTube.
Oh.
For everyone.
I thought she was doing Thailand.
เขาไม่ให้ถ่าย
Yeah, we just went
เดี๋ยวป้าขอ8 นาทีก็ได้หลานเขาทำให้เนี่ยหลานสาวแต่แฟนเรามาพาดตรงนี้ หลุดแล้วเนี่ย
Ah, yeah, right.
ไอ้ตัวไอ้คนกลางเขามาทำให้นะทำขึ้นไปที่นู่น แล้วเขาก็เอาดอกเนี้ยขึ้นไปเสียบแต่ป้าเอาลงมาเอามาใส่นี่ไง
Pink though.
ว้าวว้าว What you have? Wow, wow, yeah, what you have? Wow, table, beautiful. Yes, you like it? Yeah, you like it? หลานหลานเอาออกหน่อยอย่างเดี๋ยวพ่อเขาไม่ชอบให้ออก No, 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 put back, put back, darling, put back, put back, forget that, get that. Yeah, put here. Yeah, good boy. หลานชาย3 ขวบกว่าคนเล็กคนเล็ก พ่อเขาไม่ให้เข้านะเนี่ย แอบเอาเข้า เออ ว้าว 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 Look at that.
Merry Christmas!
Look at that. นี่ลูกชาย
Hello. Say Merry Christmas, Thai people. Say Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas. I love you.
Hi. Love you, love you.
You okay? You okay? What you got there?
Wow, you got job. You got job. You got
The wheels on the bus go round and round.
car. Oh, wow.
So mommy, open the present. Get mommy. Open,
เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์กับ Subscribe ให้ป้าด้วยนะ bye bye เอาเดี๋ยวให้ดูลูกสาวหน่อย ลูกสาวนี่วันนี้สวยเลย นี่ลูกสาวคนโต เออ bye bye
Said you was in bed.
Oh, Matt.
แฟนเขา
Open your present.
Bye bye.
Open your present.
Merry Christmas, Happy New Year.
Why are you parking your mine?
Because it's too tight.